มีชื่อว่าคาราโอเกะม่วนใจ เอ่อเอาอะไรนะ อ๋อได้ได้ได้โอเคม่วนใจ
ม่วนใจ
ม่วนใจ
อ่ะนะคะเดี๋ยวเราจะให้นัทกับต้นนะคะได้
ม่วนใจ ครับ
ร้องเพลงนะคะคนละสองเพลงแล้วเดี๋ยวจะให้แฟนคลับค่ะได้ลองมาทายว่าเพลงที่ทั้งสองคนเนี่ยร้องคือเพลงอะไร
ไม่ได้เขาไม่ให้ทายเขาร้องต่อไม่ใช่เหรอ ให้ร้องต่อ
อ่ะ
เอาให้ร้องต่อ
ร้องต่อได้ด้วย
อ่
เลย
เออได้ได้
า ร้องต่อให้ถูก
ร้องต่อเลยนะคะถ้าร้องถูกได้ของรางวัลแต่ถ้า
ไม่ใช่แค่ทาย
อย่างเช่น
ร้องผิดโดนทำโทษ
อย่างเช่น The phantom of the opera is there
เฮ้ย เอาเพลงไทยก็พอ
inside my mind
แน่ใจแน่ใจ
ยากไปยากไป
อะไรอะไรโอเค
แน่ใจหรือเปล่าคะว่าเพลงนี้
เอาเพลงไทยนี่แหละเอาเพลงง่ายๆ
ไหวไหมคะไหวไหมคะ
โอ้ เพลงนี้เพลงนี้อะไรนะตะเกียงกับน้ำมันเลยนะไฟตะเกียงน้ำมันอะไรนะ
อะไรนะ
ดับไฟด้วยน้ำมัน
อ่า
อย่า
เฮ้ย
ร้องว่าไงนะร้องว่าไงร้องว่าไงนะครับ ร้องว่าไงรู้ไหมฮะ
อะไรนะ ท่อนท่อนแรกดิ
ไอ้นี่มันเพลงเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
เออ
อะไรนะอะไรนะ
ท่อนเอท่อนเอท่อนเอ
เอาท่อนฮุกท่อนฮุกท่อนฮุกพอ
โอ้โห
ท่อนฮุกพอ บอกเลยว่าความสงสารครับ
เออ
แล้วก็จะให้ให้
อ่าเราก็ต้องต่อให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
โอเค
ชีก็มงเล็งเป่งน้ำเชงอะไรก็ได้
เอ๊ะภาษาอะไร
แล้วแต่
เพลงจีนตลอด
แล้วแต่
เออ
ออกกี่ซิงเกิล
เอาล่ะนะคะแต่ว่า
เป็นสิบทำเป็นสิบเวอร์ชัน
หนึ่งเพลงจะมีหนึ่งคนเท่านั้นที่ได้ร้องเพลงต่อ
อ่ะ ถูกต้อง
ครับผม
เออเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมีท่าทางก่อนที่จะให้ตอบนะคะแย่งชิงกันนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะบอกว่าให้ทำท่าอะไรมีสิทธิ์ตอบทันทีเพราะฉะนั้นเดี๋ยวใครจะเริ่มร้องก่อนคะ
พี่นัทครับผม
อ่ะพี่นัทโอเค
อ่ะก็ได้ครับ เพลงอะไรเนี่ย
อ่าพร้อมแล้วไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วกติกาการตอบยังไงอ่ะ
อะไรอ่ะ เออกติกา
ร้องเพลงต่อค่ะพอพี่นัทร้องเสร็จปุ๊บนะคะเดี๋ยวเราจะให้ผู้ที่มีสิทธิ์ในการร้องเพลงต่อพี่นัทได้ร้องถ้าร้องถูกรับของรางวัลไปเลย
แล้วเขาต้องทำอะไรครับ
เขาต้องทำอะไรก่อนเรื่องต้องต้องร้องสัญญา
อ่าเดี๋ยวจะบอกทีหลังยังไม่บอกอ่า
อ๋อยังไม่บอกยังไม่บอกโอเคอ่ะ
โอเคโอเค
อ่ะพี่นะคะ
เพลงอะไรเนี่ย
อ่า
<laughs> ลืมเพลงอะไรไว้
กับเพลงตัวเองนี่ร้องไหม
เออ
ผมยากเลยเนี่ยยากเลย
นี่
ขอท่อนท่อนไม่ใช่ฮุกอะท่อนแบบ
เสียงยังไม่มานะครับ
บี สอง
ท่อน บี สอง
เออ
คืออะไร
ทุกคน
ไม่มี
ทุกคนรอพี่นัทอยู่
เงียบอยู่นะครับ
อ่า
เราไม่ต้องใช้ดนตรีเลยไหมเราร้องธรรมดาเลยไหมถ้างั้น อุ้ย
เออมีมาเบา
อ่ะร้องต่อเลยครับเพลงอะไรครับ
ๆยังค่ะ
อ่ะละ เทพไปแล้วแต่เก่งเกิน
เออ
โยกกันไปก่อน intro นานนิดนึง นึกเนื้อไปด้วย
แหมด้านหลังยกได้ยกได้
ไม่ขึ้นไงวะ
ไม่รู้
อย่าโกรธกันเลย ยกโทษให้ฉันถ้าทำผิดไป อย่าโทษฉันเลย ฉันเพียงต้องการให้เธอเข้าใจ ช่วยบอกได้ เฮ้ยอย่าเพิ่ง
อ่า เมื่อกี้จบไปเดี๋ยวเพิ่งสมัยนะคะคนที่จะตอบจะต้อง
จำไว้จำไว้
ไอ้เริ่มสีค่ะ มาเลยด้านหลังไง
ต้องพูดด้วยพูดด้วยดัง
ตรงนี้ได้ได้หรือเปล่าออกมาดีกว่าออกมาดีกว่าเออ
ๆ
ออกมาดีกว่าแม้ไม่เป็นไรออกมาเลยออกมาเลย
ออกไปแล้วรอบหนึ่งแหมจะอายอะไรอีก
ออกมาเลยเออ
พาผีตุ้นไปเต็มเหนียวซะขนาดนั้น อ๋อครับรอบใหม่
เอาล่ะเอาล่ะนะคะเดี๋ยวเราจะให้ร้องต่อเลยนะคะ
จำได้ป่ะอ๋อคนละคีย์ก็ได้ครับไม่เป็นไร
ถ้าร้องผิด อ่ะมา ต่อเลย เอออ่ะร้องได้ร้องได้ อย่ามาจริงใจมันมากไป ยกได้ เออได้ได้ได้ ร้องตามด้วย เอ้ยสุดยอดไปเล
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ยนะคะ
ไปเรียน
รางวัลของเราคือ
รางวัลของเราคือ gift set gift ยาชุดใหญ่ไปเล
ไปเรียน
โอ้โห
ย
โอ้มีโอ้มีหลายอย่างอ่ะเนี่ย
อ่ะ มีหลายอย่างเลย มีตัวมีตัวหนังหรือเปล่าอื
เอามีตัวหนังหรือเปล่า มีไหมครับ
ม
ไม่มี
ได้อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปด้วยนะคะเดี๋ยวเชิญถ่ายรูปได้เลยค่ะ
ครับอ่ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะคะ
อ่า สลับกันป่ะสลับ
สลับเลยค่ะเชิญพี่ต้นเลยค่ะ
เชิญ
เลือกเพลงอะไรไปอ่ะ
เอาล่ะ เออเอาอย่างนี้ละกัน
อะไรนะ
เดี๋ยวสำหรับต้นนะคะเดี๋ยวเราจะเลือกขึ้นมาก่อนเลยดีกว่า เลือกขึ้นมาก่อนเลยนะคะว่า
เออ
มา
ใคร
ใครคิดว่าเจ๋งขึ้นมาเลย
ร้องไม่ได้พูดไม่ได้โดนทำโทษ
เอ อ โอ้ ได้อยู่แล
ขอเชิญ้นะ
ว
ให้เต้นไป
มาเลยอุ้ย request ขนาดนี้นะ
มาแล้ว gift set ชุดใหญ่นะ
เอาสิ
ฮะ ถ้ารู้ว่าพี่ร้องได้ชัวร์ๆฮะ
เออ
ฮะ มันมีมันมีนอกเหนือจาก
อะไรนะ
gift set อีกนะเป็นบัตรเป็นบัตร
เอาโอ้โห
ฮะ ฮะ
เมื่อกี้บอกว่ามีตังค์
เป็นบัตรจริงๆบัตรทานข้าวที่โรงแรมมา
อ่าเพิ่งลงเพิ่งลง
ไปขึ้นมาแล้วห้ามกลับห้ามกลับ
เอาล่ะค่ะเพลงมา ข้างล่างช่วยร้องด้วยนะคะ
ฟังดูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ เออ เออ
อ่ะดนตรีดนตรีดังๆดนตรีดังๆ คนบ้านเดียวกัน
เออ
มองตากันก็เข้าใจอยู่
เออ ช่วยไล่หน่อย เดี๋ยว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 
แล้ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนึกยังไงเอาเพลงลูกทุ่งให้คนเกาหลีร้อง
เฮ้ยเดี๋ยวเชิญเชิญกลับไปนั่งเลยอายอายเขาอายเขา ขายที่หน้าเขาจริงๆเลย ฮะไม่มีของรางวัลเลยมั่วอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็คนเกาหลีนะไม่คนอีสาน
ให้ลงไปเลยเอาล่ะเอาล่ะ
ไม่มีใครได้เพลงนี้ไม่มีใครได้
ยังยังเมื่อกี้ร้องผิดต้องโดนทำโทษก่อน
ฮะ
อ้าวเหรอ
เขาต้องโดนทำโทษก่อน
เกมนี้มีมีคำโทษฮะ อะไร ไม่ได้ดึง
เออ
อะไรอะไร
สมัครใจขึ้นมาเองอ่ะมีกล้องมีกล้องจับอยู่มีกล้องจับอยู่
ทำโทษก่อน ทำโทษก่อนนึกว่านึก
เฮ้ยพี่อย่างพี่ไม่เห็นต้องอายเลยเลย อ๋อ
น่าสงสารนะ
เอาละเลยเอาเลยสร้างสีสันให้กับคนดูผู้ชม
อ่ะ
ทำโทษด้วยกันสองคนได้ไหมคะเพราะว่าไม่สมัครใจขึ้นมาเอง
เอาได้ได้ไหมคะเออ
อ๋อทำโทษเขายังไงดี
ทำโทษได้สองคนนะคะ
แล้วจะทำโทษทำเพื่ออะไรอ่ะ
ก็พอเลือกเพลงอย่างนี้ไม่ให้คนเกาหลีก็ต้องถูกทำโทษไง
เออ สวยโอกาสเอาละเอาละ
ย้ายขับได้ไหมย้ายขับ อ่ะไม่ไม่มีไม่มีคำโทษไม่มีคำโทษ
เอาล่ะ ไม่ทำโทษเลยเหรอ
example example ไปก่อน
อ้าว
ของเราก็ไม่ได้
ของเราก็ไม่มี ไหนบอกว่า
อย่าโลภอย่าโลภ
ไหนบอกว่าไม่อยากได้ของรางวัล
พอตัวเองจะโดนด้วยไม่ปล่อยนะ
เออเอาล่ะเดี๋ยวเราจะให้ร้องเพลงของพี่นัทเพลงที่สอง
เพลงเพลงนะเพลงที่สอง
ฮะ อ๋อเพลงนั้น
ค่ะเพลงพี่นัทค่ะมาเลย
เพลงอะไรอะ เพลงนั้นง่ายๆเพลงนั้นนะครับ ใช่ไหม
มาแล้ว
อุ้ย
เออ อะไรนะคะไม่ใช่ละ เดี๋ยวเรามาดูเพลงอะไรนะคะที่พี่นัทเลือกเอาไว้อ่ะ เออ
อ๋อ
อ่ะเต้นหน่อยลองด้วย
จื้อ
เออ
จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา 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 จ้าจ้าดาดา ตึงเดียวไว้นะ ถูกใจเธอจนได้ถูกใจเธอจนได้เมื่อเธอมาทำให้จิตใจของฉันเต้นรัว
เอาให้จบเพลงไปเลยนะ
ยิ่งเจอก็ยิ่งชอบยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไหมคนดี
ช่วยร้องหน่อย ยกได้นะคะ
บางทีเธอก็ใช่ไม่ต่อนะที่ก็ไม่ใช่ดูเธอมีใจให้แต่บางทีเหมือนไม่มีก็เดาใจเธอยากไม่รู้ว่าที่จริงนั้นคิดยังไง
เออ เออเอ
ง่ายมาก
อ
หมดเสร็จแล้ว หมดเสร็จแล้ว เออ
เอาล่ะนะคะใครที่คิดว่าตัวเองร้องได้
I love กรุงศรี
ไอ้แล้วคุณสีค่ะโอ้
อ่ามาเลยครับเชิญเลยครับ
แหม่มาเลยค่ะมาเลย
นี่ I love กรุงศรีหรือคาราบาว
มีนิ้วชี้ด้วยนะคะ
อ๋อ